สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Patti Style อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรที่ดำๆกัน <laughs> นั่นก็คือเกลือดำนะคะ เกลือดำหิมาลัย อันนี้ที่ใช้อยู่ ที่ใช้อยู่มันก็จะเป็นอันนี้เป็นเกลือดำหิมาลัยแบบป่นละเอียดนะคะ คือทำไมถึงต้องมาพูดเกี่ยวกับเกลือดำ ในวันนี้ เพราะว่าอยากจะแชร์ของคุณประโยชน์ของมันนะคะ ของเจ้าตัวเกลือดำเนี่ยค่ะ ที่ได้ทดลองเองแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากแชร์ อยากให้คนที่ยังไม่เคยได้รู้จักเกลือดำหรือว่าอาจจะเคยผ่านตามาบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยได้ลองเนี่ย อยากให้เอาไปลองกันดู แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอ อธิบายคร่าวๆก่อนว่าเกลือดำเนี่ยนะคะ มันคืออะไรนะคะ มันมาจากไหน ก็คือเกลือดำเนี่ยเป็นหินเกลือนะคะ ที่เกิดขึ้นในแถบที่เคยเป็นภูเขาไฟมาก่อน แล้วก็ในอยู่ในแถบของเอ่อภูเขาหิมาลัยนะคะ นั่นถึงเป็นที่มาของคำว่าเกลือดำ Himalayan หรือว่าเกลือดำประโยชน์ของเกลือดำนะคะ เอาจริงๆว่าพูดในคลิปนี้นะคะ ก็มันอาจจะไม่หมด แต่ว่าเอาว่าแร่ธาตุของมันเนี่ยมากกว่า แปดสิบสี่ ชนิดนะคะ ในเกลือดำตัวนี้ แต่ที่สำคัญจะต้องเป็นเกลือดำของแท้นะคะ ก็จะมาจากแถบนำเข้าจากปากีสถานอะไรประมาณมาแชร์วันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการดื่มผสมน้ำแล้วก็ดื่มนะคะ ที่ตัวเองเนี่ย เอ่อดื่มแทบเกือบจะทุกวันนะคะ ก็ก็อาจจะมีเว้นบ้างอะไรบ้างนะคะ ได้รู้ว่าเกลือดำตัวนี้มันมีความเป็นด่างสูงมาก พี เอช สิบเอ็ด นะคะ นั่นคือความเป็นด่างสูงมากๆ ซึ่งขออธิบายตรงนี้ก่อนว่าร่างกายของคนเรามันก็จะมีความเป็นกรดและเป็นด่างอยู่ถูกไหมคะ แล้วก็การที่การเกิดมะเร็งหรือว่าโรคอะไรบางโรคเนี่ย มันจะชอบอยู่ในเกิดในร่างกายที่มีความเป็นเลือดมีความเป็นกรดสูงนะคะ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเกลือดำเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้ เพราะเกลือดำเนี่ยมีความเป็นด่างสูง เมื่อเราดื่มเข้าไปมันก็จะถูกปรับให้ร่างกายในความเป็นด่างก็มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้นะคะ พยายามอย่าให้เลือด พยายามอย่าให้ร่างกายมีความเป็นกรดสูงอันนี้อันตรายนะคะ ความเป็นกรดสูงอย่างเช่นเครียดมากนะคะ หรือว่ากินเนื้อสัตว์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เลือดเป็นกรดได้นะคะ แล้วก็ ที่อาจจะอยากจะเอามาแชร์วันนี้ก็คือว่าที่บอกไปค่ะ เบื้องต้นเราก็คือเป็นการดื่มผสมมะนาวนะคะ เพื่อปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่างนะคะ แล้วก็จากชงดื่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะดูยังไงนะคะ ว่าเกลือดำของเราเนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอม เดี๋ยวไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คกันนะคะว่าเกลือดำที่เราซื้อมาเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ย เป็นเกลือดำของแท้ไหมเป็นเกลือดำหิมาลัยของแท้ Himalayan ของแท้หรือเปล่านะคะ วิธีวิธีแรกก็คือการดมกลิ่นก็มี สามารถที่จะใช้ได้นะคะเพราะว่าเกลือดำเนี่ยมันก็เวลาชงกับน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นไข่เน่ามันจะออกแนวกลิ่นตุ่ๆนิดนึงแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เราจะเช็คนะคะเราก็ใช้กระดาษ วัดค่า พี เอช อะค่ะ กระดาษวัดค่า พี เอช นะคะในการวัด ในเกลือดำเนี่ยมันจะมี พี เอช ประมาณ สิบเอ็ด นะคะซึ่งค่าความเป็นด่างเนี่ยมันจะสูงมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค่า พี เอช เท่าไหร่เดี๋ยวมาวัดกันเลย ใส่เกลือดำลงไปแล้วก็ ใส่น้ำลงไปผสม นิดเดียวนะคะ ละลายเกลือดำในน้ำเปล่าเวลาเราผสมเกลือดำในน้ำเปล่ามันจะมีตะกอน ตะกอนดำๆอยู่อันนี้ก็สามารถที่จะทานได้นะคะตะกอนสีดำ ดึงกระดาษมาหนึ่งแผ่น จุ่มไปเลยนะคะ ขึ้นมาดูค่ากันเลย ยิ่งสีเข้มมากด่างยิ่งเยอะนะคะถ้าสีเนี่ยจางมากเป็นออกแนวสีเหลืองหรือสีเขียวเนี่ยก็แสดงว่ามีหรือออกไปทางส้มเลยก็แสดงว่ามีความเป็นกรดสูงถ้าออกมาแนวคล้ำอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ พี เอช สิบ สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ เห็นไหม เป๊ะเลยค่ะ พี เอช สิบเอ็ด นะคะประมาณ ค่าเกลือดำของอันนี้ ก็แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเกลือดำอันนี้นะคะของแท้แน่นอนนะคะทำเกลือดำผสมน้ำมะนาวดื่มกัน เตรียมมะนาวไว้หนึ่งลูกนะคะไม่ต้องเอาเม็ดออกนะคะดื่มได้ทั้งเม็ดเลย มะนาวหนึ่งลูกนะคะ เกลือดำหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งแก้วเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ก็สามารถดื่มได้
แดนมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือจะมี น้ำเปล่านะคะ เกลือดำหนึ่งช้อนชา มะนาวหนึ่งลูก อยู่ในแก้วนี้ จะจะเห็นว่าไม่ได้เอาเม็ดออกเลยนะคะ ดื่มไปทั้งเม็ดเลย แล้วก็เกลือดำของแท้เนี่ยบอกได้เลยว่า <laughs> กลิ่นนะคะจะออกแนวเหมือนแบบ กลิ่นตุ่ๆนิดนึง กลิ่นเหมือนกินไข่เน่าอะค่ะ เพราะว่ามีความเป็นกำมะถันค่อนข้างสูง <laughs> แต่ว่าประโยชน์มันสุดๆจริงๆ ต้องบอกเลยว่าประโยชน์มันสุดๆจริงๆ ส่วนทำไมถึงผสมมะนาวไปด้วยนะคะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยอยู่ข้างนอกมันจะเป็นกรด แต่ว่าถ้าเราดื่มเข้าร่างกายไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นด่างนะคะ แล้วก็ ด่างกระด่าง แล้วก็เกลือดำก็เป็นด่าง ก็เหมือนกับว่าเราแก้วที่เอ่อต้องบอกว่าแก้วนี้เนี่ยก็คือช่วยปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่างมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ ไม่ไหวกับ กลิ่น <laughs> ก็อาจใช้หลอดดูดนะคะ ไกลๆหน่อย อร่อยมาก จริงๆเราชอบมากๆเลย คือ กินแล้วรู้สึกสบายท้องมาก แล้วก็เฟรชมากนะคะ ส่วนประโยชน์ที่ได้ที่ร่างกายได้รับเนี่ย เดี๋ยวจะสรุปให้ท้ายคลิปนะคะ ว่ามันในส่วนของเกลือดำเนี่ยที่เรากินไปแล้วมันจะช่วยในเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวสรุปอีกทีให้ดูท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ